สวัสดีครับ 16 นาฬิกาตรงของวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ผมเอาพระสมเด็จบางขุนพรหมกู่เก่าพิมพ์ใหญ่ มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน อันนี้คลิปนี้จะไม่พูดมากนะครับ หรือบางครั้งผมก็จะเงียบเสียงไปเพื่อนๆ ก็พยายามดูเนื้อหาในพระองค์ที่ผมรีวิวนี้แล้วกันว่าพระแท้เนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง อันนี้ผมให้ดูไปเรื่อยๆกันเลยกันแล้วกันนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยครับเพื่อนๆเนื้อหาเนี่ยจะต้องเป็นสีขาว หรือไม่ก็ อมเหลืองเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่มีสีอื่น อันนี้ก็ต้องมีความเขาเรียกอะไรเอ่ยดูพระนี่ต้องดูให้ ตรงกันก่อนแล้วเราถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์เนี่ยว่ากันว่ามีถึง 11 พิมพ์หรือ 13 พิมพ์หรือ 21 พิมพ์ ก็ไปแกะดูกันว่าของเราหรือว่าของท่านเพื่อนๆที่มีอยู่เนี่ยคล้ายคลึงกับพิมพ์ไหน ผมเห็นบางพิมพ์มีพิมพ์เส้นด้าย บางพิมพ์ มีพิมพ์อกคุดอันนี้ผมเห็นมีพิมพ์กุเก่าพิมพ์ใหญ่กุเก่ากุใหม่ อันนี้ก็ไปดูให้ชัดเจนครับ ผมไม่อาจจะไปดูครบทุกพิมพ์ได้ว่าพิมพ์ไหนเป็นพิมพ์ไหนนะครับ ผมจำเป็นจะต้องดูเฉพาะ พิมพ์ของตัวเองที่มีอยู่ในมือเท่านั้นไม่บางอาจจะไปวิเคราะห์วิจารณ์หรือ ไปดูพิมพ์อื่นได้ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีพระที่อยู่ในมือนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องศึกษา ที่ไม่ศึกษาก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ผมไม่ได้เป็นเซียนนะครับ และก็ไม่ได้มีความโลภอยู่ในจิตใจว่าจะต้องไปศึกษาพระซื้อพระเก็งกำไรเก็บไว้กักตุนขายไปซื้อมาขายไปอะไรแบบนี้ไม่มี ในกระบวนการคิดครับเอาแค่ว่าที่ถืออยู่เนี่ยพิมพ์ไหน แล้วก็เนื้อหาเนี่ยแท้ถึงไหม แล้วก็ ราคาที่เซียนเขาขายกันอยู่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนที่เหลือนี้ผมไม่ได้มีความคิดความอ่านแบบนั้นหรอกครับเพื่อนๆไม่ ได้คิดว่าจะต้องไปยกตนข่มท่าน หรือจะต้องไปตีราคาพระตัวเองให้เท่ากับนู่นนี่นั่น แต่มีความจำเป็นที่จะต้องตีราคา พระของผมเนี่ยให้มันเป็น ราคาที่สูงๆเทียบเท่าหรือสูงกว่าเซียนนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยหายากกว่าเงิน อันนี้ก็พูดตรงไปตรงมา อันนี้ผมจงใจเปิดกระจกด้านหน้าของกรอบออกนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น เนื้อขององค์พระก็จะเห็นว่าสีดำๆนี้จะเป็นลาเป็นลักที่เขาเรียกว่าลักที่ทาป้องกันพระไม่ให้รักษาหน้าพระนะครับ อันนี้เป็นความรู้ของโบราณ พอถ้าปัจจุบันมาก็มีการล้างทำความสะอาดมีการล้างก็จะเป็นสภาพที่เห็นนี่แหละครับ ทุกคลิปผมจะทำ5 นาที 3 นาทีครับทุกจะบอกเล่าความจริง แล้วก็บอกเล่าสิ่งที่ผมคิดปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้สวัสดีครับ